นี้ต้องตอบหน่อยนะครับเพราะว่าการปรับครม.มีกระแสว่าโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจน่าจะถูกปรับถูกเปลี่ยนยกชุดครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจครับโดยมีนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีมีนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้าร่วมประชุมท่ามกลางกระแสที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งสัปดาห์นี้ก็คือกระแสของการปรับครม.โดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจ กระแสข่าวรายงานข่าวระบุว่ามีโอกาสสูงที่จะมีการปรับมีการเปลี่ยนยกชุดโดยก่อนการประชุมท่านนายกก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามว่ามีแนวโน้มมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการปรับครม.อย่างไรท่านนายกก็ไม่ได้ตอบ ส่วนนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีครับกล่าวว่าช่วงนี้ขอให้ทุกคนไม่ว่าใครทั้งนั้นครับร่วมใจกันช่วยกันดูแลให้การเมืองเดินไปข้างหน้าด้วยบรรยากาศที่ดีๆนะครับซึ่งการเมืองถือเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะเป็นหน้าที่ของทุกคนถ้าการเมืองดีเศรษฐกิจสังคมก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีหากบรรยากาศการเมืองไม่ดีทุกอย่างจะเดินหน้าไม่ได้ทุกคนก็จะเดือดร้อนข่าวที่ออกมาจะจริงหรือเท็จก็ไม่อยากให้นำเสนอเพราะว่าเป็นข่าวที่ไม่สร้างสรรค์พร้อมกันนี้นายสมคิดยังยกตัวอย่างคนดีๆที่อยากจะเข้ามาทำงานการเมืองนะครับมีการพูดถึงชื่อของนายกอบศักดิ์ภูตระกูล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับโดยระบุว่าเมื่อเข้ามาทำงานทำงานอย่างซื่อสัตย์ แต่ว่าสุดท้ายก็อยู่กับการเมืองไม่ได้ทำให้คนดีๆที่อยากเล่นการเมืองทยอยออกไปทีละคนทีละคนพร้อมกันนี้ยืนยันว่าคนดีๆในประเทศมีมากอยากให้เข้ามาทำงาน และคนอายุมากก็จะได้ถอยไปส่วนเรื่องการปรับครม.ก็ถือเป็นหน้าที่ของท่านนายกทางนี้ไม่ได้หมายความว่าหลายคนเนี่ยเล่นการเมืองมากจนเกินไปจนไม่ได้ทำงานนะครับท่านก็อธิบายคุณสมคิดก็อธิบายว่าไม่ใช่อย่างนั้นแต่ที่พูดที่บอกเนี่ยหมายถึงว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาใจใส่ตั้งใจมีอะไรก็คุยกันได้ใครมาใครไปเนี่ยไม่สำคัญและก็พร้อมที่จะต้อนรับคนดีๆเข้ามาทำงานด้วย
ช่วยกันดูแลให้การเมืองเนี่ย ให้บรรยากาศการเมืองไทยเนี่ยดีนะครับ การเมืองนี่สำคัญมากนะแล้วก็เป็นหน้าที่ของทุกคน ถ้าการเมืองดีเนี่ย เศรษฐกิจมันก็จะดีตามสังคมก็จะดีตาม ถ้าบรรยากาศการเมืองไม่ดี การการมันก็เดินไม่ได้ ทุกคนก็จะเดือดร้อนรวมทั้งพวกเราด้วย ฉะนั้นต้องช่วยกัน
นอกจากนี้นะครับนายสมคิดยังเปิดเผยถึงงานด้านเศรษฐกิจที่รับผิดชอบนะครับบอกว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการติดตามมาตรการต่างๆที่วางเอาไว้ว่ามีความคืบหน้าอย่างไรแล้วก็ในครึ่งปีหลังเนี่ยควรจะมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับนายสมคิดก็ไม่ได้ตอบว่าปัญหาภายในพรรคเนี่ยจบลงแล้วหรือไม่ท่านเพียงแค่ยิ้มยิ้มนะครับเท่านั้นเองนะไม่ได้ให้คำตอบอะไร ขณะเดียวกันนะครับนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะตอนนี้ก็คือรักษาการหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐวันนี้ก็กล่าวถึงการดำเนินการของพรรคพลังประชารัฐภายหลังจากที่กรรมการบริหารพรรคเนี่ยลาออกแล้วก็ต้องมีการเลือกชุดใหม่กันขึ้นมานะครับโดยระบุว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนครับโดยต้องมีการจัดการประชุมภายในกรอบ สี่สิบห้า วันตนเองนั้นได้มีการเตรียมบุคคลที่จะเข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคในตำแหน่งสำคัญสำคัญหรือไม่นั้นเนี่ยคำถามนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะซักถามว่าเข้าไปมีส่วนร่วมไหมเข้าไปเกี่ยวข้องไหมนายอุตตมะระบุว่ายังไม่ทราบต้องรอการประชุมก่อนนะครับ ขณะเดียวกันหลังจากการประชุมแล้วเสร็จนะฮะการประชุมนโยบายรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับท่านนายกก็เดินออกมาจากการประชุมก็พูดคุยกับนายอุตตมะด้วยท่าทีก็ปกตินะครับผู้สื่อข่าวก็สังเกตบรรยากาศขณะเดียวกันนายกก็หันมาส่งยิ้มและก็ทักทายให้กับสื่อมวลชนก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยอะไรท่านก็เดินไปทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าต่อนะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกันบ้างครับวันนี้ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากกองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกครับวันนี้ท่านไปติดตามตรวจสอบเส้นทางการไหลของผักตบชวาและวัชพืชในลุ่มน้ำภาคกลางตอนล่างนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามความคืบหน้าเรื่องของการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ท่านก็บอกว่า ได้เตรียมตัวที่จะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วหรือยังนะครับคำถามทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามจะถามเพื่อให้ได้ข้อมูลได้เห็นความเคลื่อนไหวของพรรคแต่ว่าพลเอกประวิตรท่านก็ไม่ได้ตอบคำถามนะครับก็เช่นเดียวกันกับท่านอื่นๆวันนี้ที่ท้ายที่สุดแล้วท่านก็ยิ้มยิ้มนะแล้วก็เดินจากไปเท่านั้นครับ ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรายละเอียดของพรรคเท่าที่ควรนะครับขณะที่หลายฝ่ายเองก็ออกมายืนยันออกมาให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์กันว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในพรรคเนี่ยจบลงแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วสองแกนนำของพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็ย้ำชัดเจนนะครับว่าการปรับคณะรัฐมนตรีนี้ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเพราะว่าเป็นอำนาจเป็นหน้าที่และเป็นการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีคุณสนธิรัตน์ก็บอกว่าไม่ขอที่จะพูดถึงเรื่องเหล่านี้อีกนะครับส่วนคุณอุตตมะบอกว่าการเมืองภายในพรรคไม่กระทบกับเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจรายละเอียดเหล่านี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าภาคเศรษฐกิจเกิดการระส่ำระสายหลังกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐยื่นหนังสือลาออกมากกว่ากึ่งหนึ่งทำให้นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหาร โดยเน้นกลุ่มใหม่โดยเน้นกลุ่มที่มีสสอยู่ในมือซึ่งจะส่งผลให้ทีมเศรษฐกิจของดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีรวมนายอุตตมะนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหมดอำนาจขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะไปนั่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ด้านนายอุตตมะระบุว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาคิดถึงสถานการณ์ทางการเมืองภายในพรรคโดยเฉพาะกระแสข่าวการปรับออกจากคณะรัฐมนตรีเพราะเป็นอำนาจการ พร้อมย้ำว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่กระทบกับแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจที่วางไว้เพราะเชื่อว่านายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลจะดูแลให้เป็นไปด้วยดี
ก็ผมคิดว่าในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับมันมีแนวทางเดินหน้าที่ชัดเจนแล้วนะครับ รัฐบาลก็ผมเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็จะ ในฐานะท่านเป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยก็จะกำกับดูแลให้การดำเนินการเนี่ยเป็นไปแนวนั้นนะครับเชื่ออย่างนั้น
แสดงว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็จะไม่กระทบต่อสิ่งที่วางไว้แล้วใช่ไหม
ก็ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็จะไม่กระทบต่อสิ่งที่วางไว้แล้วใช่ไหม
ก็ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับถ้าทุกคนเราตั้งใจร่วมกันว่าเวลานี้เนี่ย เป็นเวลาซึ่ง ต้องมาช่วยกันทำเพื่อประเทศโควิดเราได้เรามาได้ไกลพอสมควรนะครับแต่เรายังไม่พ้นเสียทีเดียวเศรษฐกิจยังต้องช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันตรงนี้ผมว่ามันก็จะเดินได้โดยไม่สะดุดนะครับ
ขณะที่นายสนธิรัตน์ระบุว่าปัญหาการปรับเปลี่ยนภายในพรรคพลังประชารัฐต้องเป็นไปตามพรบพรรคการเมืองและข้อบังคับของพรรคโดยจะจัดให้มีการประชุมใหญ่ได้ภายใน สี่สิบห้า วันพร้อมยืนยันไม่มีการเมืองเตะถ่วงหรือยืดเยื้อ นายสนธิรัตน์ประกาศจะไม่ขอแสดงความคิดเห็นทั้งในส่วนของการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเพราะต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสมาชิกพรรคส่วนการปรับคณะรัฐมนตรีที่เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีส่วนการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอุตตมะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการยืนยันจะนำงบประมาณที่โอนไปรวมกับงบกลางส่วนรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจะนำไปใช้แก้ปัญหาทั้งโควิดและภัยแล้ง ขณะที่งบประมาณฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม สี่แสนล้านบาทที่หลายฝ่ายกังวลว่าจะไม่ถึงระดับฐานรากจะไปเน้นที่การลงทุนขนาดใหญ่นายอุตตมะยืนยันว่าจะเน้นใช้เม็ดเงินลงพื้นที่ระดับฐานรากซึ่งรัฐบาลได้วางแผนทางแก้ไขไว้แล้วอย่างชัดเจนจึงเชื่อว่างบประมาณนี้จะไม่นำไปใช้สำหรับการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงอย่างแน่นอน
แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีความชัดเจนทั้งแกนนำของพรรคแล้วก็แกนนำรัฐบาลนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรและจะกระทบกับส่วนไหนอย่างไรบ้างแต่ว่าด้านหนึ่งเรื่องของไทม์ไลน์ในกรอบเวลา สี่สิบห้า วันที่จะต้องเลือกกรรมการบริหารพรรคกันใหม่เริ่มมีความชัดเจนนะครับเพราะว่ารักษาการรองหัวหน้าพรรคให้ข้อมูลว่าการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่น่าจะเกิดขึ้นได้ต้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับ นายไพบูลย์นิติตะวันรักษาการรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยกับทีมข่าวนะครับบอกว่าหลังจากที่กรรมการบริหารพรรคลาออกเนี่ยขั้นตอนทางกฎหมายก็คือหัวหน้าพรรคจะต้องทำหนังสือไปยังกกต.ถึงการลาออกของกรรมการบริหารพรรคนะครับภายใน สิบห้า วันก็คือลาออกเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนาเอกสารต้องไปถึงกกต.เนี่ยสิบห้ามิถุนายนซึ่งเมื่อมีการยื่นหนังสือแล้วเสร็จแล้วเนี่ยหัวหน้าพรรคก็จะนัดหมายนะครับนัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการเพื่อกำหนดวาระการประชุมขึ้นซึ่งก็คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับโดยนายไพบูลย์บอกว่าเรื่องขององค์ประชุมของกรรมการบริหารพรรคถ้าตีความกันตามกฎหมายเนี่ยก็คือชุดเดิมออกไป สิบแปด จาก สามสิบสี่ คือทั้งหมดนะครับเท่ากับว่าในการประชุมครั้งหน้าก็จะมีอยู่ สิบหก คนที่ยังรักษาการอยู่นอกจากนี้ระบุว่าในตอนนี้ไม่มีความจำเป็นต้องยกระดับเรื่องของกฎหมายหรือว่ามาตรการต่างๆนะครับใช้มาตรา หก ประกอบมาตรา สี่สิบเอ็ด ตามพรบพรรคการเมืองยื่นเรื่องถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งให้เรียกประชุมใหญ่เพราะว่าดูท่าทีแล้วไม่ต้องแบบนั้นครับเพราะว่าหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคไม่น่าจะมีปัญหาและเชื่อว่าทั้งสองท่านอยากให้การประชุมจัดขึ้นอย่างเรียบร้อยส่วนการประชุมใหญ่ที่อยู่ในกรอบ สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ลาออกของกรรมการก็คือ หนึ่ง มิถุนายนนะครับคาดว่าจะมีการประชุมเนี่ยสักวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมหรือไม่ก็ถัดไปเป็นอาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคมประมาณนี้ ซึ่งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นะครับจะดำรงตำแหน่งนับหนึ่งใหม่ไป สี่ ปีที่สำคัญจะครอบคลุมเรื่องของการเลือกตั้งในสมัยหน้าจึงถือว่าเป็นชุดที่มีความสำคัญขณะที่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นายไพบูลย์บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เข้มแข็งกว่าเดิมมีเอกภาพกว่าเดิมการบริหารพรรคเป็นไปในทิศทางที่จะสนับสนุนการทำงานของนายกรัฐมนตรีได้ดีกว่าเดิมเพราะโดยส่วนตัวรู้สึกว่าที่ผ่านมากรรมการบริหารพรรคยังทำงานไม่เต็มที่
ที่ผ่านมานั้นพรรคก็ อาจจะการการการบริหารพรรคทำงานได้น้อยนะฮะนะฮะ ทำงานไม่ได้เต็มที่แล้วก็อาจจะมีความไม่กันอยู่มากพอสมควรทำให้กลไกการขับเคลื่อนก็จะจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่เต็มที่อะฮะได้ได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ในเมื่อเลือกกันใหม่แล้วก็จะจะมั่นคงแล้วก็เดินหน้าได้เต็มที่แล้วนะฮะแล้วก็จะขยายงานต่างๆไปได้อย่าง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 มากมายก็จะเป็นประโยชน์กับพรรคแล้วก็เป็นประโยชน์ย้ำอีกครั้งนะเป็นประโยชน์กับการสนับสนุนการทำหน้าที่ของรัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะฮะ
เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดก็น่าจะสักต้นเดือนกรกฎาคมต้นเดือนหน้านะครับน่าจะมีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวให้เราได้ติดตามกันมากกว่านี้เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรากันบ้างวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เจ็ดรายพักครู่เดียวกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
รับอรุณด้วยข่าววันใหม่ ที่จะทำให้เช้าสดใส พร้อมขับเคลื่อนทุกหัวใจไปพร้อมกัน พบผู้ประกาศทั้งห้าที่จะพาข่าวสารและสาระมากมาย มามอบให้คุณทุกเช้า ในข่าวเช้า Good Morning Thailand ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หกนาฬิกาเป็นต้นไป เราพร้อมเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ ที่นี่ Mono Twenty-Nine
กลับมาอยู่กันต่อช่วงนี้นะครับมาติดตามสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ตามที่มีการแถลงโดยสบคนะครับแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้มีคำถามไปถึงระยะที่สี่กันแล้วการผ่อนปลนระยะที่สี่มาตรการในระยะที่สี่จะเป็นอย่างไรรวมไปถึงตัวพรกฉุกเฉินด้วยวันนี้อาจารย์วิษณุนะครับรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายท่านให้คำตอบครับ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีวันนี้กล่าวถึงมาตรการผ่อนปลนในระยะที่สามครับว่าในส่วนนี้คงต้องถามไปยังพลเอกสมศักดิ์รุ่งศรีตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชนะครับแต่ว่าถ้าดูในภาพรวมขณะนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการผ่อนปลนในเฟสที่สี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงคือวันที่หนึ่งกรกฎาคมพรกฉุกเฉินนั้นจะหมดอายุลงนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีการเลี่ยงมาใช้พรบโรคติดต่อแทนหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยการที่จะสามารถประกาศปิดสถานที่ต่างๆเนี่ยอาจจะทำได้แตกต่างจากพรกฉุกเฉินซึ่งจะไม่สามารถสั่งปิดทั้งหมดได้จะสามารถสั่งปิดได้เป็นร้านๆไปนะครับซึ่งตรงนี้ เป็นพรบโรคติดต่อที่แตกต่างไปจากพรกฉุกเฉินเพราะว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยมีอำนาจสามารถที่จะสั่งปิดทั้งหมดได้ในทันทีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคงต้องสอบถามไปยังพลเอกสมศักดิ์สมชว่าจะมีรายละเอียดในเรื่องนี้อย่างไร ขณะเดียวกันวันนี้สบคแถลงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เจ็ดรายนะครับอยู่ใน state quarantine มียอดผู้ป่วยสะสมวันนี้ สามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า รายรักษาหายเพิ่มหนึ่งรายเท่ากับว่ามีป่วยสะสมหายป่วยสะสมนะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยแปดสิบแปด รายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมผู้เสียชีวิตยังคงที่ห้าสิบแปดรายขณะที่สบคก็ชี้แจงจะมีการปรับรูปแบบการแถลงข่าวนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีการยกเลิกการแถลงจะมีการแถลงเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็จะสลับกันระหว่างนายแพทย์ทวีสินแล้วก็แพทย์หญิงพันประภาคนละวันวันจันทร์วันพุธวันศุกร์จะเป็นนายแพทย์ทวีสินนะครับส่วนวันอังคารและวันพฤหัสก็จะเป็นแพทย์หญิงพันประภาเป็นผู้แถลงส่วนเสาร์อาทิตย์จะมีแถลงก็ต่อเมื่อมีสถานการณ์เร่งด่วน ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไม่ผ่านพ้นนะครับทุกคนต้องป้องกันตนเองเพราะเมื่อมีการเปิดเทอมยิ่งน่าจับตาจะต้องใช้บทเรียนจากต่างประเทศที่มีการเปิดโรงเรียนแล้วมาเป็นแนวทางคุณหมอบอกว่าวิกฤตครั้งนี้จะผ่านพ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีวัคซีนในการป้องกัน ปิดท้ายที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับพูดถึงการหายตัวไปของนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวไทยที่หายตัวไปในกัมพูชาบอกว่าส่วนตัวยังไม่ได้มีการหารือกับพลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาแล้วก็ระบุว่าไม่รู้ถึงความคืบหน้าเพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานพูดคุยกับทางการของกัมพูชานะครับขณะที่ตัวแทนคณะกรรมการประสานองค์กรพัฒนาเอกชนก็มีการยื่นหนังสือร้องขอให้รัฐบาลกัมพูชานั้นช่วยติดตามหาตัวนายวันเฉลิมด้วยครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้นะครับณวันนี้เราอยู่ในการผ่อนปรนผ่อนคลายระยะที่สามแล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์นี้คงจะได้ติดตามกันว่ากิจกรรมหรือว่ากิจการอะไรที่จะถูกได้รับให้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งผ่อนปรนในระยะที่สี่สัปดาห์นี้คงจะคุยกันเรื่องนี้เข้มข้นมากขึ้นนะครับนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ